รอให้เดือดจนใจเย็น พะโล้หมูสามชั้นและรสชาติของความอดทน เคยไหม เวลาชีวิตเริ่มเดือดจนควบคุมอะไรไม่ได้ เหมือนหม้อพะโล้ที่กำลังพลุ่งพล่าน เราพยายามเร่งให้ทุกอย่างสำเร็จไวจนลืมไปว่ารสชาติที่ดีที่สุด ต้องใช้เวลาเคี่ยวด้วยความอดทน ลองมาหยุดพักสักนิด แล้วฟังเสียงหม้อในใจคุณดูไหม ว่ามันกำลังเดือดแรงเกินไปหรือเปล่า ตอนเริ่มต้มพะโล้ เรามักเปิดไฟแรงที่สุด เพราะอยากให้น้ำเดือดไว อยากเห็นหม้อเริ่มเปลี่ยนสีเร็วๆ เหมือนกับตอนเราเริ่มทำสิ่งใหม่ๆ ในชีวิตที่มักเต็มไปด้วยพลังและความคาดหวัง แต่ไฟแรงเกินไปก็ทำให้หม้อเดือดจนฟองล้น กลิ่นไหม้ลอยขึ้นโดยไม่รู้ตัว เหมือนใจที่ร้อนเกินจนเผาแรงตั้งใจให้หมดไป เรามักคิดว่าการเร่งคือหนทางสู่ความสำเร็จเร็วขึ้น แต่บางครั้งมันกลับทำให้สิ่งดีๆ สูญหายไปก่อนจะได้รสที่แท้จริง พะโล้ที่ดีต้องเริ่มจากไฟแรง แต่ไม่ควรอยู่นานเกินไป ชีวิตก็เช่นกัน เราต้องเรียนรู้จะลดไฟลง ก่อนที่ความร้อนจะกลืนเราเอง ช่วงที่น้ำพะโล้เดือดปุดๆ คือช่วงที่ทุกอย่างดูวุ่นวายที่สุด ฟองลอยขึ้น กลิ่นแรงเสียงดัง เหมือนโลกทั้งใบกำลังไม่เป็นระเบียบ ชีวิตเราก็มีช่วงแบบนั้นเหมือนกัน ช่วงที่ใจเดือดร้อนคิดไม่ออก ทำอะไรไม่ถูก เหมือนอยู่ในหม้อที่กำลังพลุ่งพล่าน แต่นั่นแหละคือช่วงที่สิ่งไม่จำเป็นเริ่มลอยขึ้นมาให้เราเห็นชัดที่สุด ทั้งความโกรธ ความกลัว และความเสียใจ เพราะถ้าไม่มีความเดือด เราอาจไม่รู้เลยว่าข้างในหม้อยังมีสิ่งที่ต้องช้อนทิ้งอยู่มากแค่ไหน เมื่อความเดือดผ่านไป เราจำเป็นต้องลดไฟให้เบาลง เหลือเพียงความร้อนพอดีที่ค่อยๆ ซึมเข้าเนื้อ เหมือนใจที่เริ่มเรียนรู้จะสงบหลังพายุอารมณ์ ไฟอ่อนอาจดูช้า แต่คือจังหวะที่รสชาติเริ่มก่อตัวอย่างลึกซึ้งที่สุด เวลาไม่ใช่ศัตรูของเรา มันคือเครื่องปรุงที่ทำให้ทุกอย่างเข้ากันได้เอง โดยไม่ต้องเร่งรีบ เพราะสุดท้ายแล้วทั้งหมูและใจต่างต้องผ่านไฟอ่อนและเวลานานพอ จึงจะกลมกล่อมอย่างแท้จริง หม้อพะโล้ที่นิ่งไม่ได้หมายความว่ามันหยุดเดือด แต่มันยังคงเคี่ยวต่ออย่างช้าๆ ในจังหวะของตัวเอง ชีวิตเราก็เหมือนกัน บางช่วงที่ดูเงียบอาจเป็นเวลาที่หัวใจกำลังทำงานเงียบๆ เพื่อฟื้นแรงและปรับรสชีวิตให้พอดี ความนิ่งจึงไม่ใช่ความเฉยชา แต่คือการรู้จังหวะของตัวเองว่าควรพักเมื่อไหร่และเดินเมื่อไหร่ เพราะสิ่งที่กำลังสุกงอมจริงๆ มักไม่ส่งเสียงดัง แต่พร้อมเสิร์ฟเมื่อถึงเวลาเท่านั้น เมื่อพะโล้สุกได้ที่ เรามักปิดไฟแล้วปล่อยมันพักไว้สักครู่ ให้รสชาตินิ่งลงก่อนตักเสิร์ฟ นั่นคือช่วงเวลาที่ทุกอย่างเข้ากันอย่างลงตัวที่สุด ชีวิตก็เหมือนกัน หลังจากผ่านความร้อน ผ่านความเร่ง เราแค่ต้องให้ใจได้พักบ้าง ความเย็นไม่ใช่การดับไฟ แต่คือการยอมให้ทุกอย่างตกตะกอน จนเหลือเพียงความกลมกล่อมของประสบการณ์ เพราะสุดท้ายแล้วรสชาติที่ดีไม่ได้มาจากเครื่องปรุงพิเศษ แต่มาจากใจที่เย็นและพร้อมจะรับรสอย่างแท้จริง สุดท้ายแล้วความอดทนคือไฟอ่อนที่ทำให้ทุกอย่างนุ่มลง ไม่ว่าจะเป็นหมูพะโล้หรือหัวใจคนเรา ขอแค่เชื่อในเวลาและอย่าเร่งจนไหม้ รสชาติที่ดีที่สุดจะค่อยๆ ปรากฏขึ้นเอง หากคลิปนี้ทำให้คุณรู้สึกอบอุ่นใจ ฝากกดติดตาม Bettarii เพื่อร่วมเดินทางผ่านรสชาติชีวิตไปด้วยกันนะคะ